พอมึงยุ่งกับวงการพระแท้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยโดนกลุ่มพระแท้ไปโจมตีเรื่องการขายพระเก๊ของเขาเองก้าวล่วงวงการพระแท้มึงเล่นพระเก๊มึงก็ดีอยู่แล้วเรื่องมึงไปแต่เสือกมายุ่งกับวงการพระแท้คนที่เล่นพระแท้เขารับไม่ได้หรอกกลัวเฮียอิ่มเอมมาคืนนะคุณอาอิ่มเอมมาคืนเขาจะคืนหรือไม่คืนไม่เกี่ยวกับวงการพระแท้เลย หลวงปู่ทวดท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระแท้ เหรียญทองคำที่ผมเช่ามาเหรียญละห้าล้านเนี่ยเป็นพระแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เขาไปตำหนิติเตียนว่าพระเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอมเห็นไหมว่ากรรมตามทันตอนนี้โดนคืนพระโดนคนรู้ความจริงทั้งประเทศคนทั้งประเทศรู้ความจริงว่าเอ้ยมึงขายพระเก๊ เมื่อก่อนการขายพระเก๊ของเขาอ่ะขอยแถเนี่ยไม่มีใครสนใจหรอก ไม่มีใครสนใจมึงจะขายเก๊ก็ขายไปเรื่องมึงไม่ได้มีใครอยากยุ่งกับมึงอยู่แล้วเพราะมึงวงการมึงก็เล่นพระเก๊ไป แต่ความเป็นจริงมึงมายุ่งกับวงการพระแท้พอมึงยุ่งกับวงการพระแท้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย โดนกลุ่มพระแท้ไปโจมตีเรื่องการขายพระเก๊ของเขาเอง นะครับกลุ่มพระแท้เริ่มรู้สึกว่ามึงก้าวล่วงวงการพระแท้มึงเล่นพระเก๊มึงก็ดีอยู่แล้วเรื่องมึงไปแต่เสือกมายุ่งกับวงการพระแท้คนที่เล่นพระแท้เขารับไม่ได้หรอก กับการที่คุณขายพระเก๊แบบนี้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 เขาก็เลยไปโจมตีมัน ไม่ใช่โจมตีใช้ความจริงแล้วกันให้ความจริงกับชาวบ้านให้ความจริงกับ กับโซเชียลทุกคนจะได้รู้ว่า มันเป็นความจริงนะที่มึงขายพระเก๊หลอกลวงเขาแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เดิมทีเขาเล่นพระเก๊แต่อยากสะเอะ มาเข้าวงการพระแท้ สุดท้ายเจอวงการพระแท้ตีกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คืนพระหัวโต รีบปกป้องคุณอาคุณอาคุณอาสุดหล่อเขาอะ รีบปกป้องเลยอิ่มเอมนะอิ่มเอมไปทั่วนะฮะ ปกป้องใหญ่เลยกลัวกลัวเฮียอิ่มเอมมาคืนนะคุณอาอิ่มเอมมาคืน เขาจะคืนหรือไม่คืนไม่เกี่ยวกับวงการพระแท้เลยนะครับจะคืนคุณก็หนักใจไปนะครับเพราะคุณไม่คืนหรอก คุณไม่มีทางคืนเขาหรอกนะครับต่อให้คืน หัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่มีปัญญาคืนเขานะเจ๊แถเนี่ยคุณไม่มีทางคืนเขาหรอกเพราะคุณก็จะแถเรื่องอื่นแถไปนู่นแถไปนี่แถว่าวงการพระแท้ลุมกันหลอกเขาลุมกันต้มเขาไม่ใช่หรอก นะครับวงการพระแท้เขาอยู่ได้ด้วยความจริง แต่วงการพระเก๊มันต้องปกป้องตัวเองโดยการ ไม่ให้คนอื่นมาด่า แต่สุดท้ายวันนี้ทุกคนมาด่าคุณน่ะเพราะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ว่าคุณขายพระเก๊คุณเล่นพระเก๊ก็ของคุณก็ไม่มีใครสนใจคุณหรอกแต่คุณดันมา ยุ่งกับวงการพระแท้มาให้ร้ายหลวงปู่ทวด จนสุดท้ายหลวงปู่ทวดลงโทษคุณ เห็นไหมหลวงปู่ทวดต้องบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะและลงโทษลงโทษแบบทันตาเห็นเลย จนในแถนี่ผมว่า ผมเป็น ครอบครัวเขาผมเป็นลูกมีลูกมีเมียมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงผมว่าอายว่ะ ผมไม่กล้าออกจากบ้านว่ะคนถ้าผมเจอคนประนามแบบเนี้ยผมไม่กล้าไปไหนว่ะ เจอเจอคนด่าขนาดเนี้ยผมไม่กล้าออกจากบ้านว่ะจริงๆนะครับผมบอกตรงเลยว่าผมอายว่ะอายแทนลูกเมียแบบอายจริงๆแต่เขาอย่างที่บอกว่าหน้าหนาสามสิบเมตรอ่ะ มันทำได้ แล้วมันทำได้จริงๆนะก็ถึงเหตุผลว่าฉะนั้นนะครับ คนเล่นพระแท้นะครับถ้าเรายังยืนหยัดของการเล่นพระแท้ ถ้าเราเห็นคลิปที่มันดูตลกอ่ะ